สวัสดีครับผมปังพรพรครับนี่วันนี้เรามาพบกับช่องเกษตรหนุกหนานนะครับเพื่อนๆ พอดีวันนี้ยังคำถามนะมีคุณโทรมา เรื่องการให้น้ำลำไยคริสตัลนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ย บางคนบางสวนนี่ออกดอกเลยนะเริ่มออกดอก ถึงกับปัญหาที่เกิดก็คือ ไม่อ่านรดน้ำนะครับกลัวดอกมันร่วงเดี๋ยวเราไปแลกกัน สาเหตุนะเพื่อนๆของอาการดอกร่วงของลำไยคริสตัลนะครับ ส่วนใหญ่ที่เราพบนะก็คือหนึ่งดอกแห้ง ดอกแห้งเกิดจากอาการขาดน้ำนะครับและก็เพื่อนๆสังเกตได้ว่าฤดูกาลนี้นะเป็นฤดูกาลหลังฤดูฝนนะบ้านเรานะ มันจะมีอากาศที่เย็นนะครับมีอากาศเย็นความชื้นในอากาศนี่มีแต่กลางวันนี่อาจจะร้อนนะครับเพราะว่าอากาศเย็นกลางวันร้อน มีลมพัด มันก็ทำให้ต้นไม้เนี่ยเกิดอาการคายน้ำนะครับพอคายน้ำปั๊บเนี่ยใบมันสลดพอใบมันสลดนี่เพื่อนๆจะสังเกตได้เลยว่าช่อดอกนี่ที่แทงออกมาเนี่ยมันจะเหี่ยว พอมันเหี่ยวปั๊บเนี่ยด้านแรกนี่มันจะเหี่ยวก่อนนะมันจะคู่ลง ถึงเรารดน้ำมันจะฟื้นขึ้นแต่ถ้ามาได้เพื่อนๆลืมรดน้ำหรือว่ารดน้ำ วันเว้นวัน3วันเว้นวันแล้วเนี่ย ไอ้ดอกที่มันออกตูมๆเล็กๆนะครับที่เหมือนจำปี มันจะค่อยๆแห้ง พอแห้งเลยทีนี้มันจะค่อยๆทิ้งนะครับแล้วก็ร่วงโรยไปในที่สุดนั่นคือสาเหตุแรกนะเกิดจากอาการขาดน้ำนี่ถ้าว่าเขาแสดงอาการขาดน้ำนะเพื่อนๆใบก็จะปลอกมันก็ว่าน่าเอ็นดูนี่นวลเม็ดใบถึงถ้าเขาได้น้ำถึงน้ำใบจะกรอบแล้วก็มันเนื้องแวว ถึงโชนี้นี่จะชู้ขึ้นนะเพื่อนๆนะ แต่ถ้าว่าน้ำขาดนี่โชนี้การนี่จะนิ่มนวลแล้วก็ห้อยลงมาเลยอันนี้ถ้าเพื่อนๆได้ให้สังเกตนะ ถ้าไม่สังเกตเนี่ยต่อเดียวเนี่ยปัญหามันจะเกิดตอนที่มันออกดอก ตูมๆเพราะอะไรเพราะมันอาจจะแห้งแล้วก็หายไปเลยเพื่อนๆนี่แต่มันจะหายไปก่อนเลยเวลาขาดน้ำนี่ก็คือไอ้ดอกตูมๆจะเป็นการเหมือน จำปีมันที่ผมเรียกนะผมเรียกจำปีนะนี่นะ นี่ที่ออกสีแบบนี้เพื่อนๆมันจะไปก่อนเลย มันจะแห้งเลยก็หายไปเลยสำหรับอาการขาดน้ำ ถึงนี้หมดที่เพื่อนๆเห็นนี่ ถามว่าดีไหมไม่ค่อยดีนะผมจะพาเพลี้ยมาได้ มดดำนี่มดช่องนี่ เป็นตัวเป็นพาหะอาจจะนำพวกเพลี้ยมาดูดน้ำเลี้ยง นั่นก็คือสาเหตุ อีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ดอกร่วงได้ เพราะฉะนั้นคือการจัดการมดนี่ก็ มีส่วนทำให้ดอกเนี่ยมันไม่ร่วงเพราะเพื่อนๆได้เห็นไหม นี่ถ้ามดนี้เต็มอยู่บนนี้บางที่มดนี้เลยกัดขั้วดอกเหมือนกัน ถึงทำให้ดอกเนี่ยแห้ง แล้วก็ขนเพลี้ยมา ต้องจัดการ นี่ถ้ายิงได้ที่โล่งๆมันของผมนี่นะ คือ <laughs> ของผมนี่คือโคนมันโล่งด้วยนะเพื่อนๆเพราะว่าผมทำเป็นร้านนะที่สวน ถึงอีให้มันรอกคลุมโคนแบบ ที่เราทำ ตุงเอิญเนี่ยมันก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นของผมนี่คือต้องรดน้ำสองที่บางที่นะก็คือช่วงเช้า บางที่โต๊ะไอ้ช่วงเย็นกันลาวแต่ว่ามันสลดแรงๆนะเพื่อนๆแต่ถ้าว่าเพื่อนๆรดเนี่ยคือช่วงเช้านะครับจะดีที่สุดนะเพราะว่าเขาได้ดึงน้ำขึ้นไปเพื่อเอาไปล้อเย็นเนี่ยนะล้อเย็นเลยครับปลดปล่อยออกตั้งใบเหมือนเดิมทำให้ต้นก็สดชื่นแล้วก็นำผ้าพวกถาดอาหารสารอาหาร เข้าไปในต้นแล้วก็ปรุงอาหารลบมาเลี้ยงต้นของเขานะครับผม ถึงแต่สมมติเหมือนของผมเนี่ยก็ น่าจะช่วยเสริม <laughs> โดยการเดี๋ยวอาจจะปนพวกถาด สังกะสีหรือไม่ก็น้ำตาลตั้งด่วนนะแบบของผมคือให้เขาได้สังเคราะห์ได้กินเข้าไปเลยนะครับ เพราะว่าถ้าว่ารับว่ากลุ่มโคนให้โคนมันเปียกชุ่มอยู่เนี่ยของผมนี่คือ มันปัจจัยมันไม่เอื้อนะ พอทำร้านก็ถึงเนี่ยมันก็เลยต้องใช้อีกวิธีการหนึ่งนะครับผมนี่ก็เป็นอีกปัจจัยนะครับก็คือสภาวะแวดล้อมหรือพื้นที่นะครับของพวกเราแต่ละส่วนเนี่ยไม่เหมือนกัน การจัดการก็เลยต้อง เรือ ปรับตัวนะครับไปตามสภาวะแวดล้อมของสวนแต่ละคนที่จะสามารถเนี่ยทำให้ผลผลิตเนี่ยมันออกมาได้นะครับในช่วงฤดูกาลที่จะถึงนี้นะแต่สำหรับการแก้ปัญหาเบื้องต้นในการขาดน้ำก็เราไปจัดการน้ำกันครับผม วิธีแก้ก็คือนะครับรดน้ำให้ชุ่มแล้วก็ให้ชวกนะ ให้ชุ่มให้ชวกนี่หมายถึงอะไร หมายถึงว่าเรารดน้ำนะครับให้เลยส่งภูมิออกมานะ แล้วก็ให้เปียกให้ชุ่มเลยครับสมมติว่าเรารดอยู่สัก20 นาทีไปนี่นะ รด20 นาทีเนี่ยน้ำอาจจะซึมลงไป ลงไปสักประมาณ 3-4 นิ้ว ก็คือง่ายๆว่ารากบนดินมันเนี่ยอยู่ไปประมาณนั้นนะ นี่ก็คือการที่ว่าเรา ให้น้ำให้ชุ่มให้จวกเพื่อนๆเนี่ยเราเปิดตั้งแล้วพันนี้ก็ได้นะ นี่นะเพื่อนๆนะ และก็สองนะครับสิ่งที่จะช่วยได้อีกอย่างหนึ่งหลังจากที่เราให้ปุ๋ยแล้วนะ เราให้ปุ๋ยเสร็จเนี่ยเขาจะมีใบแห้งใต้โคนเอาล้อมมากลบนะครับปิดเพื่อป้องกันการระเหยของน้ำ นี่ก็คือเห็นไหม เราให้ปุ๋ยให้อะไรคือเราแกวกออกนะเพื่อนๆนี่เพื่อนๆเลย นี่ปุ๋ยที่ผมมาเรียกว่าซื้อนะ นี่ปุ๋ย ที่เราให้ ปุ๋ยที่เราให้คือ8 24 24นะครับ พอเราให้เสร็จ เราเอาใบไม้มาเนี้ยเอามากรอบๆเหมือนเดิม ถึงจะรดน้ำทีนี้ให้ปุ๋ยนี้ละลายลงดินเพราะไม่นั้นปุ๋ยนี้มันระเหิดแม้นะครับระเหิดไปอากาศกับต้นไม้ไม่ได้เลยนะ การที่เราใช้ใบของเขาเองเนี่ยคลุมนะครับหรือกว้างข้าวอะไรเนี่ย ช่วยปกป้องความชื้นในดินแม้มันหายไปกับความร้อนในอากาศนะครับ นั่นคือการแก้ปัญหานะ อาการที่สองนะครับที่ดอกจะร่วงนะสาเหตุ อาจจะเกิดการสะสมธาตุอาหารที่ไม่เพียงพอนะครับผม ถ้าธาตุอาหารไม่เพียงพอ เมื่อดอกเขาออกมานะครับต้นก็สามารถที่จะสลัดดอกทิ้งได้นะหลังจากนั้นเขาจะกลายไปแตกยอดไม้กับเพื่อนๆนี่ก็คือและง่ายๆว่าเราเลี้ยง เสร็จต้นไม้ไม่ทันอ้วน ถึงมันออกดอกซะก่อนพอออกดอกเสร็จ ธาตุอาหารไม่พอหลังจากนั้นก็ตุ่มดอกเพื่อที่จะแตกยอดไม้ วิธีแก้ จริงๆแล้วนะครับมันควรจะเริ่มมาตั้งแต่การสะสมธาตุอาหารก่อนที่เขาจะออกดอกนะถ้าเหมือนภาคใต้บ้านเรานี่สงขลาเนี่ยผมเริ่มให้ปุ๋ยอะไรประมาณวันที่5นะครับมกรา แล้วก็ปรับสภาพดินตั้งแต่เดือนธันวานะ5 มกราแล้วก็ให้มาเรื่อย รอบ2รอบ3จนว่าเขาได้ธาตุอาหารนะครับตอนสมบูรณ์หลังจากนั้นเขาก็เริ่มแทงจริงๆแล้ว ผมคิดว่าดอกของผมนี่น่าจะได้ประมาณเดือนมีนาเสียโดยซ้ำนะครับแต่ สังเกตได้ว่าอากาศเนี่ยมันเย็นเลยก็แห้ง ทำให้ความสมบูรณ์ที่มันผ่านฤดูฝนมาเนี่ยทำให้เกิดดอกครับผม อันก็คือวิธีที่ว่า สะสมธาตุอาหารป้องกันการร่วงแต่ถ้าสมมติว่าดอกออกมาแล้วนะ ก็เราก็เติมอาหารให้ก็ครับผม นี่เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าของผมนี่ผมก็ยังให้ปุ๋ยอยู่เลยนะ เม็ดที่ว่าคว้าที่ว่าเริ่มละลายไปเลยนะเพื่อนๆนั่นก็คือผมก็ยังให้ปุ๋ยของผมนี่ให้ไปดิบเสียอยู่เลยนะครับ ธาตุอาหารนะครับที่มีความสำคัญต่อฤดูกาลนี้นะเป็นฤดูกาลที่ฝนฟ้าอากาศแปรปรวนและก็อากาศกลางวันร้อนกลางคืนเย็นหรืออาจจะมีฝนในช่วงกลางวันเนี่ยพวกธาตุสังกะสีนะครับและก็ธาตุที่ว่าช่วยให้ป้องกันการลดร่วงก็คือแคลเซียมโบรอน อันนี้เอามาช่วยได้นะ ทางดินจริงๆแล้วเราควรจะเตรียมไว้ตั้งแต่เราให้ปุ๋ยนะครับอาจจะเป็น15-00นะเป็นแคลเซียมทางดินเนี่ยนอกจากปุ๋ยเคมีแล้วนะครับเราก็ต้องสลับนะให้ธาตุอาหารรองจากปุ๋ยอินทรีย์ไม่ว่าจะเป็นขี้ไก่มักขี้เป็ดอะไรพวกนี้นะที่มักแล้วหรือว่าที่เป็นรอบที่เขาอัดเม็ดก็ใช้ได้นะครับถามว่า มันจะช่วยอะไรในพวกมูลสัตว์พวกนี้นะครับหรือว่าเป็นปุ๋ยหมักเนี่ยมันจะมีธาตุรองธาตุเสริมสูงซึ่งช่วยนะ ในการทำให้ดินนี่ดีเมื่อดินดีมีธาตุอาหารครบนะครับดอกที่มันสมบูรณ์เนี่ยมันจะไม่ร่วงครับผม นอกจากสภาวะอากาศและก็ลมแรงแล้วนะครับยังมีอีกตัวนะก็คือเรื่องแมลงนะครับที่อาจจะทำให้ดอกร่วงได้นะพวกแมลงศัตรูพืชจำพวกปากดูดไม่ว่าจะเป็นพวกเพลี้ยนะครับเพลี้ยจักจั่นหรือว่าจะเป็นหนอนที่มันชอบทำรังบนดอกนะ หรือไม่จะเป็นพวกที่ชอบดูดน้ำเลี้ยงนะครับนั่นก็คือตัวที่อาจจะทำให้ดอกร่วงได้วิธีการก็คืออาจจะเคยเดี๋ยวว่าไม่นัดเคมีก็ใช้ชีวพันธุ์นะแต่ว่าพ่นบ่อยครั้งอันคือข้อเสียของชีวพันธุ์ อาจจะเป็นเมทาเซียมบิเวอเรีย อาจจะเป็นบีทีถ้ามีหนอนนะ หรืออาจจะเป็นเชื้อชีวพันธุ์อื่นๆนะครับที่ช่วยในการป้องกันกำจัดแมลง แต่ถ้าว่าเคยแต่ว่าระบาดหนักก็อาจจะใช้ยาเย็นที่ว่าพ่นผ่าดอกได้นะครับควบคุมไข้แมลงไข้หนอนเพื่อป้องกันการฟักและก็ทำลายดอกอันนี้ก็อีกตัวนะที่ว่าเราพบเวลาดอกมันบานครับผม อีกอย่างนะครับก็คือบางที่ดอกออกมาแล้วนะเราไม่ห่อนายปุ๋ยเลยของเรา มันเป็นธรรมชาตินะดอกมันออกมาปั๊บเราไปใส่ปุ๋ยแต่ดันไปใส่ผิดสูตรนะครับไปใส่ผิดสูตรอาจจะไปตันเอายูเรียหรือตัวหน้ารุ้งนี่บางที่มันอาจจะทุมดอกได้นะแล้วก็ไปแตกยอดแทนเพราะฉะนั้นคือแล่ปุ๋ยด้วยนะครับนะให้ถูกสูตรนะครับแต่การนี้ก็คือนะปัจจัยคร่าวๆนะครับผมสำหรับการดูแลลำไยคริสตัลในช่วงออกดอกนะครับก็เพื่อนๆลองเอาไปปรับใช้เลยนะครับนะฝากนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาช่องเรามีคลิปใหม่ๆกับเพื่อนๆนะเพราะตอนนี้เนี่ยอยู่ในช่วงเลยทำผลผลิตนะครับจะอัปเดตเรื่อยๆนะครับผมวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ